นานมาแล้ว ณ เมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้บังเกิดเป็นหัวหน้าพ่อค้าที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม ท่านชวนพ่อค้าถึง ห้าร้อย คนพร้อมเกวียนสินค้าอีก ห้าร้อย เล่ม เดินทางข้ามแดนเพื่อไปค้าขายต่างเมือง ขณะเดินทาง พวกเขาหลงเข้าไปในดินแดนกันดารไม่มีน้ำและอาหาร ต่างเหน็ดเหนื่อยและสิ้นหวัง จนกระทั่งพบต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง ที่แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงา กว้างขวาง เพียงพอที่จะทำให้พ่อค้าและโคพักพิงได้ทั้งหมด ทุกคนจึงหยุดพักผ่อนใต้ต้นไทรนั้น ด้วยความยินดี ไม่ไกลจากที่พัก พญานาคผู้มีฤทธิ์มาก อาศัยอยู่ใต้ต้นไทรนี้ เห็นความลำบากของพ่อค้าและรู้สึกสงสาร จึงตั้งใจจะมอบความสุขให้พวกเขา เมื่อพ่อค้าตัดกิ่งไทรทางทิศตะวันออก ก็มีน้ำใสสะอาดไหลออกมาอย่างมหาศาล เมื่อตัดทางทิศใต้ ผลไม้หลากหลายชนิดก็ไหลออกมาราวกับปาฏิหาริย์ เมื่อตัดทางทิศตะวันตก หญิงสาวงดงามหลายคนก็ปรากฏตัวขึ้น มาบำเรอความสุขให้กับพ่อค้า ยกเว้นพระโพธิสัตว์เพียงผู้เดียว ที่ไม่ข้องเกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้น แต่เมื่อได้ลาภมาก พ่อค้าก็เริ่มคิดไม่หยุด พวกเขาเอ่ยว่า
แค่ตัดกิ่งก็ได้สมบัติมากขนาดนี้ ถ้าโค่นทั้งต้นล่ะ จะได้มากมายเพียงใด
พระโพธิสัตว์รีบห้ามว่า
เรามาอาศัยร่มเงาเขาได้พักพิง และทรัพย์สินมากมาย ทำไมจึงไม่รู้จักตอบแทน กลับคิดทำลายเสียอีก
แต่พ่อค้าทั้งหมดไม่ฟัง พากันช่วยกันโค่นต้นไทรจนต้นสั่นสะเทือน พญานาคเห็นแล้วก็โกรธมาก จึงแสดงพลังจัดการกับพ่อค้าโลภมากเหล่านั้น จนพ่อค้าต้องวิ่งหนีกันหมด เหลือไว้เพียงพระโพธิสัตว์ ผู้มีเมตตาและคุณธรรม สุดท้าย สมบัติทั้งหมดก็ตกไปของพระโพธิสัตว์ผู้เดียว ท่านนำไปสร้างประโยชน์อย่างแท้จริง คติธรรมประจำเรื่อง โลภมาก ลาภหาย ความไม่รู้จักพอนำไปสู่หายนะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ